เค เราเห็นช่องด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายไหมครับ ตรงนี้จะเป็นช่องว่างฝั่งด้านซ้าย หรือว่าการถอยฝึกถอยจอดแบบ 45 องศานะครับ ทีนี้นะครับให้เราใส่เกียร์ดีเดินหน้าครับ ให้เราเคลื่อนรถช้าๆนะครับ โอเค ห่างกับรถด้านข้างประมาณสัก1 เมตรนะครับผมในการห่างนะ เพราะเราจะถอยเข้าช่องฝั่งด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ โอเค ทางจะแคบนิดนึงนะครับ โอเค ช้าๆนะครับ ตัวรถนะครับ เท่ากันเนาะ สังเกตรถของเราเลยครับ ให้หูกระจกเสมอกับหูกระจกรถคันด้านข้างฝั่งด้านซ้ายเลยนะ ให้หูกระจกซ้ายของเราครับผมเพราะว่าตัวรถเท่ากันนะครับ ให้หูกระจกของเราเสมอพอดีเลย เสมอหูกระจกเขา แล้วหยุดรถครับผม โอเค ทีนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะสังเกตยังไงนะครับ และเราจะเข้าช่องได้เนาะ ให้เราหมุนพวงมาลัยนะครับผมมาฝั่งด้านซ้ายมือให้สุดก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราหมุนพวงมาลัยมาฝั่งซ้ายสุดใช่ไหมครับผม เปลี่ยนเกียร์ R ถอยหลังครับ อันนี้เป็นการฝึกถอยจอดเข้าซองแบบท่า 45 องศากันนะครับ ให้มองจากกล้องแต่ครูเบิร์ตไม่ได้สอนให้มองกล้องนะครับ อยากให้เราสังเกตนะครับ เพราะจะมีจุดสังเกตอยู่ ทีนี้นะครับให้เราเคลื่อนรถช้าๆครับผม ต่อเนื่องเลยนะครับ มองกระจกฝั่งด้านขวาไว้ครับ ให้เรามองกระจกขวาไว้นะครับ สังเกตรถคันด้านหลังเห็นไหมครับ สังเกตหน้ารถเขาก่อนเลยนะ รถคันด้านหลังนะครับ ให้เห็นไฟนะครับ ไฟหน้ารถดวงด้านในสุดนะครับ เสมอตรงที่เปิดประตูด้านหลังของรถของเรานะ ให้เสมอเลยนั่นคือจุดสังเกตนะครับ
โอเค
โอเคแล้วยังครับถ้าโอเคแล้วทำการหยุดรถให้นิ่งสนิท
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคืนกลับมาล้อตรงครับ โอเคนะครับ พอล้อตรงเสร็จนะครับ ให้เราทำการถอยตรงๆได้เลยครับ แล้วมาสังเกตตรงเสา A นะครับ หรือว่าคาน A ตรงนี้นะครับ ถอยมาเลยครับ ถอยยาวมาเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ถอยมาเลย ให้หูกระจกเราปิดไฟท้ายครับผม พอปิดไฟท้ายแล้วเราหยุดครับปิดไฟท้ายแล้วเนาะ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราหมุนพวงมาลัยมาฝั่งด้านขวามือให้สุดเลยครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราค่อยๆถอยช้าๆค่อยๆเคลื่อนรถมาครับ ช้าๆนะ ค่อยๆเคลื่อนรถมานะครับผมอย่างระมัดระวังนะครับ นั่นถอยมาเลยครับ ไม่ต้องกลัวเห็นไหมครับ ถอยอย่างระมัดระวังช้าๆนะครับ ให้ดูด้านหน้าด้วยเห็นไหมครับ เทคนิคของเรานะครับ ผมจะเป๊ะพอดีให้หน้ารถเราตรงครับ สังเกตกึ่งกลางกระจกครับผมหน้ารถเราต้องตรงเป๊ะครับ ถ้าตรงเป๊ะแล้วหยุดรถให้นิ่งสนิทครับ อันนี้ให้มองจากในกล้องได้นะครับผมเห็นไหมครับ ด้านหลังเรายังเหลือยังมีพื้นที่อยู่นะครับ เราจะฝึกเราจะถอยให้เป๊ะก็ได้นะครับเห็นไหมครับ รถอยู่ในช่องพอดีเป๊ะเห็นไหมอันนี้เป็นการจอดซ้อนคันแบบท่า 45 องศานะครับ ที่เราต้องใช้กันเขาเรียกว่าช่องว่างฝั่งด้านซ้ายนะครับ เอาไปใช้ได้จริง โอเค เก่งมากครับ